สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มานำเสนออะโวคาโด สายพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมกับฟาร์มเรานะคะ คือสายพันธุ์อะไรค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ อันนี้ปลูกมาสามปีแล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ กิ่งก้านค่ะ ออกดอกนะคะ แต่ละปีก็มีการออกดอกค่ะ ดูสภาพนะคะ ลำต้นนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ถอดใบยอดอ่อน สวยงามมากเลยนะคะ แต่ไม่ให้ผลผลิตค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน ร้อนแล้วก็ไม่เหมาะสมเลยนะคะ พันธุ์นี้ดูใบเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือสายพันธุ์แฮสนะคะ พันธุ์แฮสนี่ต้องในอากาศเย็นสุดๆนะคะ อากาศที่สิบองศาเซลเซียสนะคะ อันนี้บ้านเราร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมาก ดอกก็ร่วงหมดนะคะ ร่วงหมด ไม่เคยเป็นลูกเลยค่ะ ไม่ติดลูกเลย แต่เจริญเติบโตดีค่ะ ดีให้ดอก ให้กิ่งก้านสาขาที่ดีค่ะ แต่ว่าไม่ให้ผลผลิตนะคะ เพราะอากาศมันร้อน พอเป็นดอกมาแล้วก็ร่วงหมดเลยค่ะ ร่วงหมดค่ะ เราก็จะจัดการนะคะ ตัดลงค่ะ ตัดลง แล้วก็รอให้ ถอดยอดนะคะ เราก็จะเอาพันธุ์อื่นมาเสียบเป็นปีเตอร์สันหรือว่าบูเจ็ตประมาณนี้นะคะ ก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าใครที่อยากปลูกพันธุ์แฮสอร่อยอร่อยใช่ค่ะ เป็นพันธุ์ที่อร่อยมาก มันเป็นราชาอะโวคาโดค่ะ แต่ว่ามันปลูกไม่ได้ค่ะ ปลูกไม่ได้เลย เสียเวลานะคะ มา สามถึงสี่ปีแล้วนี่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ติดผลนะคะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเชียงใหม่ใช่อยู่ มันอากาศหนาวอากาศหนาวอากาศเย็นเนาะของภาคอีสานเนี่ยค่ะอำเภอพลพิสัยเนี่ยหนองคายนี่ร้อนค่ะ ก็เห็นที่ชัยภูมิเขาก็ปลูกได้เนาะเขาอยู่บนภูเขา สวนเทพนาที่ว่าปลูกพันธุ์แฮสค่ะ แต่ว่าทาง Alexander Farm นะคะ ปลูกไม่ได้ค่ะ ปลูกไม่ได้เลย มันร้อนค่ะ ก็มาถ่ายทอดความรู้ ให้ดูนะคะว่าเผื่อมีคน มีที่สิบไร่กำลังจะปลูกแฮสอย่างเงี้ยค่ะ ในภาคอีสานก็ไปศึกษาดูให้ดีๆก่อนนะคะว่า เรา เสียเวลาลงไปแล้วทำลงไปแล้วมันจะได้ผลผลิตไหม มันจะโอเคกับพื้นที่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Alexander Farm ไม่แนะนำให้ปลูกแฮสนะคะ ปลูกเยอะหลายหลายต้นอยู่นะคะแฮสเนี่ยค่ะ เสียเวลาไป เยอะมากเลยค่ะ พอมาดูแล้วมัน ไม่ให้ผลผลิตอะไรเลยค่ะ ใบนี่สวยงามมากนะคะลำต้นแข็งแรง ดูลำต้นเลย แต่ไม่ให้ผลผลิตนะคะ มันร้อนอากาศร้อนมากเลยค่ะ สี่สิบสอง สี่สิบ องศา ไม่ได้เลยค่ะ บ้านเราไม่ได้นะคะ แต่การเจริญเติบโตของแฮสก็โอเคค่ะ ลำต้นอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ไม่ให้ผลผลิตนะคะ มันร้อน มันร้อนมาก พอเป็นดอกมาก็จะร่วงแล้วค่ะ ร่วง ค่ะ ถึงเราจะให้น้ำให้ปุ๋ยเพียงพอ มันก็สวยแต่ใบค่ะ เพราะมันต้องการอุณหภูมิที่เย็น เย็น สิบองศา นะคะ ก็เลย ไม่ได้ปลูกไม่ได้นะคะ เผื่อว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วเออกำลังจะปลูกแฮสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะปลูกต้นหนึ่งสองต้น เผื่อบางคนอาจจะลงเป็นสิบไร่ ว่าพันธุ์แฮสพันธุ์พันธุ์อร่อยที่ฉันต้องปลูกละอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมัน มันไม่ได้ผลนะคะ อากาศมันร้อน ดอกมันร่วงหมดค่ะ ไม่ติดผลผลิตนะคะ ลองศึกษานะคะ พันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อน อย่างเช่นปีเตอร์สันวูดเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ